ท่าดารอไข่ต้ม ไข่ต้ม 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 ต้มไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตีสามค่ะ ใครยังไม่นอนหรือใครตื่นแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่นอน หลายคนอาจจะตื่นไปทำงานละ คงยังไม่ได้นอนค่ะ หิว นอนไม่หลับ คือตอนแรกก็กะว่า ตอนเย็นก็ จะไม่กินข้าว งดข้าวเย็น ลดความอ้วน เป็นไง นอนไม่ได้ค่ะ หิวค่ะ ก็เลยตัดสินใจ ต้มไข่ <laughs> จริงๆเสบียงเยอะแยะนะคะ มีนะ นี่ มาม่าปลากระป๋องเยอะเลย แต่ว่าถ้ากิน คือกินเสร็จแล้วก็ไปนอนนะคะ กลัวมันจะอืด ก็เลยตัดสินใจต้มไข่ คลีนคลีน <laughs> ดูดูค่ะ ไข่ต้ม ไข่ต้มเบาๆ กรุบกริบกรุบกริบ สองฟอง <laughs> ท่าดา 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 มั่นใจแค่ไหนเนี่ย ถ่ายหน้าสด ท่าดา รอไข่ต้ม ไข่ต้ม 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 ต้มไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ชุกจัง ชุกจัง ชุกได้ยัง ว้าว เกือบปุดปุด ท่าดา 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 ไข่ต้ม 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 ไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ดาดา แอปเปิ้ล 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 ไข่ต้ม แอปเปิ้ล แล้วก็ไข่ต้ม เอ้ย ฉุก ไข่ต้ม แอปเปิ้ล ทึ่งดึง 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 เปลี่ยนเหมือนเป็นคนบ้า ท่าดา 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 อุ้ย อุ้ย มัน มันยังไม่สุก มันเป็นไข่ยางมะตูม เฮ้ย สุกแล้ว สุกแล้ว ท่าดา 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 เจ็บ ท่าดา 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 หาแม็กกี้ก่อน หาแม็กกี้ แม็กกี้ กูด ว้าว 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 สุกอยู่ โอเค อิ่ม หมดค่ะ ไข่ท้องฟองแอปเปิ้ลหนึ่งลูก ไปค่ะ ไปนอนได้ ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย